อ่ะทีนี้ถามต่อค่ะ คุณสุรวัฒน์เองเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในแวดวงท่องเที่ยวแล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องจีนด้วย
ครับผม ครับ
นักท่องเที่ยวจีนกับอีสานเนี่ยคิดว่าการที่เราจะมาประสานกันได้ระหว่างนักท่องเที่ยวจีนที่จะขายความเป็นอีสานของเราที่จะขายเขาจะขายอะไร
ครับ เมื่อกี้ที่พูดถึงคือเรื่องประชุมถูกไหม
ค่ะ
หอประชุมที่ดีๆที่อุดร ผมเข้าใจว่าเนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ย ถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจจีนทางใต้กับลาว กับไทยเนี่ยเราอาจจะเอาตรงจุดนั้นนะเป็น center ในการเชื่อมต่อเรื่องการค้าขาย
อืม
เรื่องการประชุมเพราะว่าการประชุมเรื่องไมซ์เราเนี่ย
ค่ะ
ในอาเซียนผมคิดว่านอกจากสิงคโปร์แล้วเนี่ยของเราน่าจะเป็นดีที่สุดละ
ค่ะ อืม
คือผมไม่ได้บอกว่าเราด้อยกว่าสิงคโปร์นะเพียงแต่ว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาทำเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ของเราไม่ด้อยกว่าเพียงแต่ว่าเรากำลัง
อืม
พัฒนาบางอย่างของเราให้เหนือสิงคโปร์ให้ได้อันนี้คือสิ่งที่
ค่ะ
ตลาดไมซ์เราที่ทำอยู่โดยเฉพาะสสปนเนาะที่เซฟที่ดูแลอยู่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่ทำให้อีสานในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดสมมติว่าตลาดไมซ์เข้ามาตรงนี้ได้เนี่ย ตลาดไมซ์พอมาแล้วเนี่ยมันจะกระจายการท่องเที่ยวได้เยอะ
อืม
นะอันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองเนี่ยอีสานมีวัฒนธรรม ดีๆอีกเยอะ
ค่ะ
ผมอยากยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งนะอย่างเช่นเราไปลาวมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าที่ลาวเนี่ยยังขาดอะไรอีกเยอะเพราะแน่นอนนะเขาก็เพิ่งเปิดนะเนาะ พอข้ามมาประเทศไทยเนี่ยมันจะสีวิไลกว่าเยอะ
อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านอาหารการอาหารการกินแล้วยังมีนะที่อุดรนี่มี
ืม
พอดีเป็นเพื่อนกัน โรงพยาบาลผิวหนัง
อ๋อ
โรงพยาบาลผิวหนังอโศกขออนุญาต
ค่ะ
โฆษณาให้เขาไปเลย
ไปอยู่ที่เปิดที่อุดรเหรอคะอ๋อ
ไปอยู่ที่อุดรด้วย ก็เท่ากับว่า
เรื่องการทางการแพทย์
ทางการแพทย์เราก็ยังมีโรงพยาบาลอื่นที่ค่อนข้างดีที่เรื่องผิวหนังนี่มันจะเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งของนักท่องเที่ยวแล้วผมมั่นใจว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขารู้ว่าที่นี่มีดีๆอย่างนี้นะการเดินทางเข้ามามันถ้าเกิดมันสะดวกขึ้นผมว่าไม่น่ามีปัญหา
เออค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแต่ปัญหาก็คือสมมติว่าไม่ใช่สมมตินะคะรถไฟเนี่ย
ครับ
มันมาจากจีนละลงมาถึงจุดที่เวียงจันทร์
ครับ
จบที่เวียงจันทร์แต่เราเองเนี่ยเราก็กำลังจะสร้างรถไฟที่จะไปเชื่อมต่อกับเส้นนี้เหมือนกันแต่มันยังไม่เสร็จ
ใช่ใช่ ครับ
ทีนี้พอสมมตินักท่องเที่ยวจากจีนมาเนี่ยมาจบที่เวียงจันทร์ปุ๊บจะทำยังไงให้เขาเลือกมาต่อที่เมืองไทยแล้วก็ได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางอะคะเพราะรถไฟเรายังไม่เสร็จ
ก็ ผมว่าไม่เสร็จก็มีจุดขายของการไม่เสร็จอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะสมมติว่าถึงเวียงจันทร์เนี่ย
ค่ะ
จากเวียงจันทร์เข้ามาด่านข้ามสะพานข้ามมาถึงด่านหนองคายใช้เวลาประมาณ20นาที
อ
ซึ่งการเดินทางนี่ง่ายมากเพียงแต่ว่าไอ้จุดเชื่อมต่อระหว่าง
ื ม
ตัวเมืองเวียงจันทร์เองมาถึงด่านเนี่ย
ค่ะ
ตรงจุดนี้มันเชื่อมมาอย่างไงแต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดคนมาเยอะเดี๋ยวมันมีคนไปทำเองแหละเอกชนเราไวอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
แต่ว่าตรงด่านเราสิ
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้เขามีความรู้สึกว่ามาแล้วการผ่านด่านนี่สะดวกสบายไม่ต้องสบายก็ได้สะดวกที่ไม่ต้องไปติดขัดอะไรเยอะ
อืม
ถ้าเกิดข้ามมาได้นะ
ค่ะ
หนองคายอุดร จังหวัด 5-6 จังหวัดแถวๆนั้นนะรวมถึงขอนแก่นแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่าการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเกิดเดินทางไปเรื่อยๆนะผมอยากบอกว่าพอท่องเที่ยวมาถึงอุดรก็ดีหนองคายก็ดีเนี่ยมันจะสวิงไปให้กับหลายๆจังหวัดนะอย่างเช่น บึงกาฬ
อืม
มุกดาหารนครพนม
ค่ะ
รวมถึงเขาใหญ่ ตรงโคราช
อืม อ
ชัยืภูมิ
มค่ะ
ตรงนี้จะได้ประโยชน์หมดเลย
เส้นอีสานเนี่ยจะได้ประโยชน์หมด
ได้ประโยชน์หมดแต่ยังไงก็ตามอย่าไปให้เขาพอข้ามมาปุ๊บขึ้นเครื่องมาพัทยาเพื่อเที่ยวทะเลนะ
<laughs> คือต้องมีจุดขายตรงนั้นน่ะ
ต้องมีจุด drop
ให้เขาอยู่ตรงนั้น
ก่อนอย่างน้อยที่สุดคุณจะมาเจออะไรที่นี่
อืม ค่ะ
ที่คุณเข้ากรุงเทพคุณไม่เจอ
แต่ประเด็นสำคัญก็คือต้องมีความสะดวกสบาย
ต้องมีความสะดวก
และ ต้องรู้ด้วยไหมคะเขาต้องรู้ด้วยไหมคะว่าจริงๆแล้วเขาสามารถจะข้ามมาประเทศไทยได้ง่ายๆเลยอะ
สบาย อันนี้ต้องให้ททท.ประชาสัมพันธ์
<laughs> สำคัญตรงนี้แต่ว่าจากประสบการณ์ของคุณสุรวัฒน์เองความสะดวกที่ว่าเนี่ยทุกวันนี้ของเราสะดวกหรือยังในการที่จากเวียงจันทร์ข้ามมายังประเทศไทย
ผมว่าถ้าเกิดในแง่ของนักท่องเที่ยวเที่ยวจีนนะ
ค่ะ
ผมว่าก็ยังติดขัดเรื่องของวีซ่าอยู่
อืม
ผมกำลังจะบอกว่าอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวโดยตรงนะก็คือ
ค่ะ
กลุ่มคนจีนที่ทำงานอยู่ในประเทศลาวเนี่ย
ค่ะ
มีประมาณแสนกว่าคนที่มี work permit
อืม
ผมอยากจะให้เราดูตรงนี้เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เราน่าจะสนใจได้เพราะว่าการข้ามมาเนี่ยมันสะดวกมากเนี่ยคนคนหนึ่งผมว่าข้ามมาประเทศไทยปีหนึ่งห้าครั้งหกครั้งนี่ไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
แต่เพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้เขาเข้ามาง่ายในเรื่องของวีซ่าผมยกตัวอย่าง
ค่ะ
สมมติว่าเขามีวีซ่าแล้วก็มี work permit อยู่ในลาวอยู่แล้วกตกระทรวงต่างประเทศไทยที่ลาวเนี่ยน่าจะให้วีซ่าแบบรายปีเขา
อืม
จะได้เข้าออกเข้าออกเข้าออกไม่ต้องมาทำวีซ่าเพิ่ม
ค่ะ
แล้วการเข้ามาคนของนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะ
ค่ะ
เขาต้องมาซื้อของ มาใช้มากินมาอะไรผมว่านะให้เขาติดเป็นนิสัยเนาะ
แน่นอน ค่ะ
สร้างนิสัยไม่ค่อยดีให้เขา เพื่อที่
<laughs> ซึ่งมันจะดีกับเรา
ดีกับเรา
<laughs> ดีกับเรา
นะก็ผมว่าตรงนี้จะได้ประโยชน์กับ ภาคอีสานค่อนข้างเยอะ